ชนะเลิศอันดับหนึ่งของจังหวัดอุ๊ย
ใครตด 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 ยายไปมา
ไม่ใช่กู
ยายทีมเหรอ แกตดดังมาก
ไปเดี๋ยวบอกไปนั่งไหนเราไป เธอ
อีหยัง
มันเป็นระบบอัตโนมัติ
ยายยายจิมตดพูดจนทุกคนทุกคนเคยเข้าใจคำนี้ไหมว่าพูดจนตดแตกอ่ะ คือวันนี้นะวันนี้สุภาษิตนั้นได้เกิดขึ้นจริงแล้ว สุภาษิตนั้นได้เกิดขึ้นจริงๆแล้วที่สวิตโฮเทล
ก็บอกแล้วว่านางงามเวลามันดีใจมา
ยาย ไม่ได้ตั้งใจ ตอนฉันเลยที่
ว้ายไม่อยากป้า ไปป้า เป็นอะไร
ยายนุ่งผ้าดีๆอ๋อ
เธอ
แกมันเป็นอะไรอ่ะ
ฟ้า โอเคอยู่บ่ล่ะ
ฉันดีใจมาก ห้องนี้มีที่ฉีดตูด ห้องนี้มีที่ฉีดตูด
ไม่แล้วตอนตอนนั้นนอนพอก็ไม่มีที่ฉีดตูด
ซุ่มผีบ้า ซุ่มผีบ้า
ไม่มีค่ะ
ซุ่มผีบ้าคักซุ่มผีบ้าบ่แม่นซุ่มคนปกติ
มีที่ฉีดตูด
อุ้ยซุ่มผีบ้า
มีที่ฉีดตูด
ซุ่มผีบ้า
ยาย
ผีบ้าคักอุ้
เราไปมาหลายสถานที่นอกประเทศไทย
ย โอ้ย
ยายฉันจะคิดถึงยายนะ
ฉันยังไม่ได้ตายไปไหน ฉันยังมีชีวิตอยู่ค่ะ ขอโทษค่ะ อยู่ดีๆก็มาจาก อะไรก็ไม่รู้
อันนี้จะอันนี้จะ
ฟ้า
ดูของครับ โอ้ย
โอ้ยยาย
มันเป็นจังไหน
ถ้าฉันเป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่บนเวทีน่ะฉันจะ นี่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  แต่ฉันต้องเป็น queen like a queen like a queen ถ้าฉันเป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์นี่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 ค่ะ
ตีลังกาด้วย